อันนี้เป็นลูกค้าเก่าที่บูชาไปแล้วสองเส้น เส้นนี้เป็นเส้นที่สาม ที่เขากลับมาบูชาใหม่ค่ะ รอบนี้ลูกค้าเลือกแบบหินเองนะคะ เป็นหินดีมอาเกตค่ะ ช่วยในเรื่องของการนำพาโชคลาภ เงินทอง เสริมในเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะ นำพาความโชคดี มั่งคั่งเงินทองนี่ค่ะ กำลังร้อย ข้อมือลูกค้าไม่ใหญ่มากค่ะท่านนี้ สิบสี่เซนติเมตร ก็ประมาณแขนเบสอะค่ะ แขนเบสเนี่ย สิบสามจุดห้า นะคะทุกคน เล็กมาก จะบอกว่าเป็นขนาดข้อมือที่หาไซส์สร้อยข้อมือใส่ได้ยากมาก จะต้องแบบ ต้องเฉพาะแบบเนี้ย คือร้อยเฉพาะไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถึงจะได้รู้ว่าเป็นงานสั่งทำ ไม่งั้นก็ไม่สามารถใส่สร้อยข้อมือได้เหมือนคนอื่นเขา เพราะว่าแขนเล็กมาก แป๊บหนึ่งนะครับ ดูก่อนที่ขั้น โอเค ที่ขั้นหินขอแบบกลม ลูกค้าสามารถเลือกที่ขั้นหินได้นะคะ แต่ว่าต้องแจ้งเบสก่อน บางทีแบบหินนะคะ จะมีที่ขั้นเป็นแบบ อ่า เป็นวงกลมแบบนี้ หรือเป็นแบบแบน แบบนี้ ก็สามารถแจ้งได้ แต่ต้องแจ้งก่อนนะคะ เพราะไม่งั้นร้อยไปก่อนแล้วก็จะแก้ไขต้องรอคิวนานนิดนึง อ่า ปกติเบสร้อยสร้อยข้อมือประมาณสี่ทบนะคะ ค่อนข้างหนาเลยไม่ขาดง่ายนะคะ จะไม่ได้แบบเหมือนงานแฟชั่นทั่วไปที่เขาจะร้อยแค่เส้นเดียวหรือสองเส้นแบบนั้นบางทีใส่ก็จะขาดได้ง่ายนะคะ อันนี้ก็คือร้อยแบบสี่ทบเลย ก็จะขาดยากนิดนึง ยกเว้นว่าถูกกระชากแรงๆจริงๆนะคะ อ่า สิบสี่ โอเค สิบสี่แล้ว เรียบร้อยค่ะ ข้อมือเล็กมาก <laughs> สิบสี่ เซนนะคะ พอๆกับข้อมือเบสเลย นี่ค่ะ คือลูกค้าท่านนี้นะคะ เป็นลูกค้าเก่าที่เคยบูชาแบบคู่เสริมบอลเงินเรียกทรัพย์ไปแล้ว แล้วก็เป็นแบบที่ดีที่สุดเลย อันนั้นน่ะร้อยเสริมตามดวงวันเดือนปีเกิดให้เขาไปแล้วรอบนึง แล้วเขาก็มาบูชารอบที่สอง เป็นแบบเดี่ยวนะคะ อันนี้เป็นเส้นที่สามแล้ว อันนี้คือเขาเลือกแบบหินเองเลย เพราะว่าเขามีแบบที่เสริมดวงวันเดือนปีเกิดเขาแล้ว แล้วก็รอบนี้นะคะ ที่เขามาบูชาก็คือเขาอยากบูชาที่เป็นหินที่เขาชอบเลย เป็นเส้นที่สามแล้วค่ะ อันนี้ร้อยเส้นที่สามให้เขาแล้ว นี่เลย ข้อมือค่อนข้างเล็ก ฉะนั้นนะคะ ใครที่อยากบูชาสร้อยข้อมือปี่เซียะ แต่อยากได้หินที่เราชอบไปเลยเนี่ย ไม่ต้องร้อยเสริมตามดวงวันเดือนปีเกิดก็ได้ค่ะ เพราะว่าหลักๆแล้วเนี่ย องค์ปี่เซียะที่ผ่านการลงพิธีจะส่งผลเป็นหลักต่อผู้ที่บูชานะคะ หินก็ช่วยเสริมนะคะ แต่ว่ามาช่วยส่วนหนึ่งในการเสริมพลังองค์ปี่เซียะค่ะ